ตอนท้องนอนไม่หลับ หลังคลอดไม่ได้นอน หลังผ่าคลอดต้องนอนท่าไหนนะ ถึงจะไม่เจ็บแผล ถ้าอยากรู้ห้ามพลาดคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ ใครกดแล้วขอให้คลอดง่าย แข็งแรงปลอดภัยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ต้องการลดอาการเจ็บปวดของแผลผ่าคลอดให้มากที่สุด มาดูเทคนิคในการนอนหลังผ่าคลอดตามนี้เลยค่ะ ข้อแรก นอนหงาย แม่ผ่าคลอดส่วนใหญ่มักจะนอนหงายในช่วง สองถึงสาม วันแรกหลังคลอด บางคนอาจนอนท่านี้นานกว่าสัปดาห์ เพราะเป็นท่าที่สบายที่สุด โดยที่กระทบต่อแผลผ่าตัดน้อยที่สุด สำหรับคุณแม่ที่อยากให้นอนสบายมากขึ้นแนะนำให้หาหมอนมาหนุนใต้เข่าค่ะ แต่ท่านี้อาจทำให้คุณแม่เจ็บปวดเวลาลุกออกจากเตียงเท่านั้นเองค่ะ ข้อที่สอง นอนตะแคง สำหรับคุณแม่ที่นอนหงายมาหลายวันแล้ว สามารถเปลี่ยนมานอนตะแคงได้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ให้นอนตะแคงซ้ายจะดีที่สุด เพราะจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดและการย่อยอาหาร ในระหว่างนอน คุณแม่อาจใช้หมอนหนุนที่บริเวณท้องหรือช่วงสะโพกข้อดีของท่านี้คือ เวลาที่คุณแม่จะลุกออกจากเตียง อาจใช้ข้อศอกในการดันเอาตัวเองขึ้นออกจากเตียง ทำให้คุณแม่ไม่ต้องเจ็บกับแผลผ่าตัดมาก และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ
Okay.
ควรหายใจออกเวลาที่ดันตัวขึ้นค่ะ แม่ๆลองทำดูนะคะ ข้อที่สาม นอนโดยใช้หมอนหนุน แม่ๆหลายคนคงคุ้นเคยกับการใช้หมอนหนุนตามร่างกายในช่วงตั้งครรภ์มาแล้ว หลังจากผ่าคลอดคุณหมออาจนำเทคนิคเดิมมาใช้เพื่อให้หลับสบายมากขึ้น ไม่ใช่แค่หนุนช่วงศีรษะเท่านั้น แต่อาจจะหนุนช่วงลำตัวส่วนบน เพื่อทำให้คุณแม่สามารถหายใจได้อย่างสะดวก และนอนหลับง่ายมากขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ นอนพิงเอนไปด้านหลัง การนอนพิงเอนกับเก้าอี้หรือโซฟาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ท่านอนที่สบายที่สุด แต่คุณแม่สามารถใช้ท่านี้ในการงีบระหว่างเลี้ยงลูก หรือให้นมลูกได้ และเชื่อว่าคุณแม่หลายคนคงจะเผลอหลับระหว่างเลี้ยงลูกท่านี้กันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ คำแนะนำเพิ่มเติม คุณแม่ควรปรับหัวนอนให้สูงขึ้น เพราะจะช่วยให้แผลผ่าที่หน้าท้องไม่ตึงจนเกินไป และช่วยลดอาการเจ็บแผลได้เป็นอย่างดี ดังนั้นหากเตียงนอนของคุณสามารถปรับหัวนอนได้ ก็ควรปรับให้สูงขึ้น แต่ถ้าหากไม่สามารถปรับได้ ก็อาจจะนอนหนุนหมอนหลายๆใบก็ได้ค่ะ แต่เลือกหมอนใบที่นุ่มๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นจะทำให้คุณเจ็บคอแทนได้นั่นเองค่ะ สำหรับคุณแม่หลังคลอด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการนอนหลับพักผ่อน แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ตาม เนื่องจากการนอนหลับจะช่วยให้คุณแม่หายจากแผลผ่าคลอดได้ดีอีกวิธีหนึ่งเลยทีเดียว พยายามอย่าลุกบ่อยในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรก หากจำเป็นควรให้สามีหรือคนที่คอยดูแลเป็นคนจัดการให้จะดีกว่า แล้วคุณแม่ชอบนอนท่าไหนกันบ้าง นอนท่าไหนสบายที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะคะ การนอนคือสิ่งที่ทำง่ายที่สุด คุณแม่อย่าหยุดสร้างนิสัยการนอน อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลาง และกดปุ่มกระดิ่ง รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย
สนใจติดต่อโฆษณาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ